กว่าเดิมทุกคน เยอะกว่าเดิมค่ะ 8,000 9,000 10,000แล้วอะไป เก๋ๆคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นจ้า ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เข้าใจเนาะ บาย สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาเจอกับน้องจี้แปดเซนที่ไซแล้วนะคะ มากับเกมใหม่ของค่าย PG นะคะ ก็คือปังมากไม่ไหวนะคะ เป็นเกมอะไรนะ Fortune Tiger เป็นเกมใหม่จากค่าย PG เลยนะคะ ปังมากอะเราเท่าไหร่ดีวะอ่ะ2 bet 200กดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ทุนเรามีประมาณ 20,000 นะคะ แล้วก็ auto spin ไปเลยนะคะ วันนี้เหมือนจี้หายไป หลายนานอยู่เอาจริงไหมนานอยู่แหละ แต่ว่าก็จะกลับมาทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับมาหาทุกคนแล้วนะคะ
Nice.
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ห่วงเหี้ยก่อนค่ะ
Hmm.
ล้อเล่นนะคะทุกคนนะคะอยากจะกลับมาสร้างสีสันให้กับทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะ กับเกมใหม่จากค่าย PG นะคะ กับ Fortune Tiger นะคะ ก็วันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ กับน้องจี้นะคะ Gen Z88 นะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทอมพระเอ้าอีเหี้ยเข้า big win ไปละอีดอกยังไงมัวแต่พูดอีเวนอ่ะไปค่ะทุกคน ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทอมผ่านระบบอัตโนมัติโอ้โหลิ้นเปลี้ยค่ะทุกคน big win เข้าไปแล้วจ้า 6,000 กูงงแล้วตอนนี้กูจะทำอะไร กูจะแนะนำทุกคนก่อนดี หรือกูจะพูดอะไรในนั้นก่อนดี ก็คือกู auto spin อะเนาะทุกคน เล่นให้ทุกคนดูอะก็โอเคนะคะ
Hmm.
ทุกคนก็คือว่าเหมือนเดิมนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัติกับ
Nice.
Gen Z 88 นะคะ add ไปเลยนะคะ ทุกอย่างแบบคือของดีของจริงเท่านั้นนะจี้เล่นอันนี้มาตลอดเนาะไม่นอกใจอันนี้ดีกว่าไม่นอกใจ
Yeah.
เพราะว่าถ้านอกใจก็คืออีเหี้ยนะคะล้อเล่นนะคะทุกคน
Nice.
ก็ทุกคนตอนนี้กำลังยังอยู่ในช่วงโอ้มันของ big win ไปแล้วจ้า คุณแม่ วู้ big win 4,000จ้ะมีเหลือใช้เหลือเก็บเนาะ ทีละ200 200อะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคน 28,000 ไปแล้วจ้ะ นะคะอ่ะไอ้ Fortune Tiger นี้มันจะเป็น feel แบบเก็บวายไปเรื่อยๆเนาะครบเท่าไหร่แล้วก็มันก็จะแบบคูณให้เปล่าวะ
Nice.
ใช่เล่นเหี้ยอ่ะเปล่าวะทำอะไรอ่ะเห็นไหมทุกคนคูณไปแล้ว big win ไปแล้วนะคะเท่าไหร่อีก 6,000 ได้ไหม น่าจะ 6,000 นะอันนี้ 6,000 เปล่าวะอ่ะอุ้ยเกินเยอะเยอะกว่าเดิมทุกคน เยอะกว่าเดิมค่ะ 8,000 9,000 10,000แล้วอ่ะไป เก๋ๆเพราะว่าคนเก๋อย่างเราๆนะคะมาอยู่กับน้องจี้แปดเซนชิดซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าชิดขวาก็ไม่ใช่น้องจี้เนาะโอ้ยอีดอกเล่นตั้งแต่คลิปแรก
Yeah.
ยันคลิปล่าสุดอันนี้ก็จะเล่นอีกขนาดหายไปก็ยังจะเล่นมุกนี้อีก ไม่คิดใหม่เลยเหรออีดอกอ่ะคูณอีกแล้วทุกคน คือมันถี่เกินไปปะ ทุกคนว่ามันถี่เกินไปปะ คิดว่ามันถี่เกินไปนะมันจะเกินไปหรือเปล่านะคะทุกคนคิดถึงเราบ้างปะถ้าคิดถึงนะคะเม้นมาใต้คลิปนี้ได้นะคะเพื่อน้องจี้เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนนะเอ้ยเห็นถึงความตั้งใจที่อะไรน้องจี้เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนนะคะน้องจี้อะก็จะ อาจจะแจกของรางวัลได้แจกของรางวัลไงแจกของรางวัลใต้คลิปนี้นะคะทุกคนเม้นมานะคะว่าแบบคิดถึงกันบ้างไหม ไปเล่นเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ายังไงก็สามารถนะคะกดไลค์กดแชร์กด
Nice.
Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้จี้ได้นะคะแต่จี้หลังจากนี้จี้จะกลับมาแหละแล้วก็ทุกคนก็มา
Nice.
เวลาจี้ลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้แบบ มาติดตามอะไรกันได้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะคะวันนี้ก็เป็นการเรียกแขกแล้วกันนะคะว่าทุกคนลืมจี้กันไปหรือยังถ้าทุกคนลืมจี้แล้วจี้ก็จะเสียใจทุกคนเข้าใจใช่ปะ มันไม่โอเคอะทุกคน อ่ะทุกคนนะคะคุณวายไม่ได้เก็บวายก่อนตอนนี้เก็บวาย กูจะได้มากกว่านี้ปะทุกคนจาก 20,000 ตอนนี้เป็น 40,000 แล้ว กูไม่สนใจเงินเลยตอนนี้งงไปหมดที่อะไรของกูเนี่ย
Yeah.
แต่คือรู้แน่คือเราเล่นเว็บจริงอะทุกคนพอเราเล่นเว็บจริงอะยังไงมันก็ต้องได้อะเราก็แบบ คือมันได้แน่นอนอยู่แล้วอะเราก็ไม่ค่อยจะแบบซีเรียสอะไรเพราะว่าแบบมันได้อยู่แล้วฉันแบบฉันมั่นใจแล้วก็มันเป็นเกมใหม่ด้วยพอมันเป็นเกมใหม่ของค่าย PG ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยว่าเกมใหม่อะมันแจกตลอดทุกคนมันแจกดีแจกปังแล้วได้ข่าวมาว่า
Nice.
ระบบมีปัญหาด้วยพอระบบมีปัญหาเนี่ยมันแจกไม่อั้นอะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือ 40,000 แล้วเนาะ เรายังไงเดียพอแล้วกันนะจี้มาแค่นี้นะคะมาทักทายทุกคนนะคะกับการที่จี้หายไปนานนะคะแล้วก็ตอนนี้เราจี้จะกลับมาหาทุกคนแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ให้ช่องจี้ด้วยนะคะจะได้จี้มาจะได้แบบมาเจอกันเร็วๆนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะจี้ขออนุญาตนะคะลากันไปก่อนนะคะฝาก Gen Z88 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจี้ก็คือ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปแล้วกันบ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันค่ะบ๊ายบาย บวย